คำแรกใส่ก่อนเลย ซดน้ำ เข้มข้นแรงจ้ะ พี่น้องมึง หมูสามชั้น สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้องมื้อสิพามากินแกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ยพี่น้อง เนื้อหมู หมูสามชั้น ป๊าเฮ็ดน้ำมาแบบ เข้มข้นแรงพี่น้องมึงเนี่ย มา ซดน้ำก่อนพี่น้องจ๋า เฮ็ดแล้วมาใหม่ๆพี่น้องจ๋า คำแรกใส่ก่อนเลย อืม กินกับข้าวเจ้าพี่น้อง อืม น้ำข้นๆแซ่บๆ อืม ได้ผักสลัดมากินนำจ้ะพี่น้อง อืม ใส่ผักขะแยงหอมๆพี่น้องจ้ะ อืม แบบวงกลมก็มีพี่น้อง อืม ซดน้ำโกกๆเลยพี่น้องแซ่บๆ อืม ผักขะแยงจ้ะ อืมหอม อืม อืม พี่น้องมึง หมูสามชั้น อืม สดน้ำ เข้มข้นแห้งจ้ะ อืม จะล้างออกหลายพี่น้องจ้าต้องฝากกินก่อน อืม แบบ หมูสามชั้น อืม มีแห้งพี่น้อง แซ่บนัวคัก สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า